สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับหญิงแล้วก็
กล้องนะครับและร้าน 19 โพธิ์สีทองของเราข้างหลังนะครับนี่
ใช่ <laughs> มาเห็นหน้ากันช่วงนี้บ่อยมาก อย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันไปนะคะ
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้ามาเจอหน้ากันเนี่ย เราก็จะพามาดูกับ
รถสวยคุณภาพดีแบบนี้ได้เลยนะครับนี่
ใช่ วันนี้มาอีกหนึ่งคัน ต้องบอกว่าราคาดีมากนะคะ ใครหารถตู้ Hyundai H1 ราคา 800,000 กว่าบาทต้องเป็นคันนี้เลย
ใช่ครับ
ได้โฉมใหม่ด้วย เป็นปี
ถูกต้อง 19
2019 แล้วนะคะตัวใหม่หน้าตัวใหม่แล้วนะซึ่ง
ใช่ครับ นี่ตัวนี้
หน้าเนี้ยเขาจะมาปลายปี 18 19 20 นะคะ แล้วก็เป็นตัว change ตัวที่เป็นแบบเขาเรียกอะไรหน้า diamond ปะ
ใช่ครับ
เนอะแล้วก็จะเป็นพอหน้า diamond เสร็จแล้วก็จะเปลี่ยนเป็น Staria นะคะรุ่นสุดท้ายเนาะแล้วก็คันนี้ปกติเนี้ยไม่เคยตั้งขายในราคานี้เลยนะคะ
สตาเลียเลย
วันนี้จัดให้พิเศษเลยเหลือเพียงแค่ เท่าไหร่นะ
899,000 บาทเท่านั้น
ใช่แล้วก็เครดิตดีสามารถจะเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิม
นะครับ ใช่ครับผ่อนคร่าวๆก็ประมาณ 15,000 บาท
ใช
นะครับสูงสุด84งวดกันไปเลย
่ ใช่ค่ะ ผ่อนไม่หนักเลยเนาะแล้วก็ได้เครื่องดีเซลดูแลรักษาง่ายประหยัดน้ำมันมากๆด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ตัวรถเป็นสีเทา แล้วก็เดี๋ยวเราจะพามาดูรายละเอียดของตัวรถกันว่าคันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ
ใช่ ได้ครับ
คันนี้ได้หน้ากระจังตัว change ตัวใหม่แล้วอย่างที่หญิงแจ้งเมื่อกี้เลยเนาะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ให้หมดแล้วนะคะ แล้วก็ตัวรถเนี่ยอย่างที่บอกว่าซื้อรถกับเราสบายใจได้ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะคะ
ใช่ครับ
รับประกันเลขไมล์แท้ให้เหมือนเดิม คันนี้เลขไมล์แท้อยู่แค่ประมาณ
90,000นะ
90,000 โลแล้วก็เช็คศูนย์
90,000 ใช่ครับ
เป็นรถมือเดียวเป็นรถ
ใช่มีประวัติเช็คศูนย์แน่นอน
ใช่มีประวัติเช็คศูนย์ตลอด แล้วก็รถบ้านมือเดียวด้วยเหมือนเดิม
ใช่ครับ
ซื้อรถที่ร้านเรานะ ส่วนใหญ่ก็คือเป็นมือเดียวมือเดียวหมดเลย
ใช่
น้อยมาก อาจจะประมาณสัก 5%
อือฮึ
5% 10% ที่มีรถสองมือ บางทีเป็นรถเทิร์นอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่บางทีเป็นรถเทิร์นเข้ามา
ใช่ เพราะว่าแล้วก็ทุกคันในร้านนะคะ
ใช่ครับ
มีเล่มทะเบียนให้ดูหมด
ใช่พร้อมโอนทุกคัน
พร้อมโอน เมื่อเช้ามีลูกค้าโทรมาหาพี่หญิง
ใช่ครับ อ่าฮะ
ถามว่าจะพาญาติมาดูรถ
อ่า
แล้วเล่มจะต้องรอกี่วัน พี่หญิงก็เลยบอกว่า
อ๋อ
ถ้าคุณพี่มาวันธรรมดา
อือฮะ
เราพาไปโอนได้เลย เพราะว่าเอกสารเราพร้อมโอนหมด
นี่ ถูกต้องครับ
คุณพี่เคลียร์เงินครบ ให้คนขับรถพาไปขนส่งเลย
ใช่
พาไปโอนที่ขนส่ง
อืมใช่ครับ
แล้วก็ ถ้าไม่รีบประมาณแล้วแต่แต่ละเขตของขนส่งนะคะ แต่ว่าถ้าอย่างเป็นแบบสวนผัก
ใช่
อะไรนะบางขุนเทียนอะไรเงี้ยก็คร่าวๆประมาณชั่วโมง2
บางขุนเทียน
ชั่วโมงก็รอรับเล่มกลับได้เลย
อือฮึ
แต่ว่าถ้าเป็นจตุจักรเนี่ยอาจจะต้องรอนานนิดนึง
ใช่ อาจจะ รอนานเพราะคิวเขายาวจริงๆทุกวันพูดง่ายๆว่าทุกวันเลย
คิวยาวนะคะ ทุกวันใช่
นะครับ
ถ้าเป็นจตุถ้าคันไหนต้องไปโอนที่เขตจตุจักรเนี่ยถ้าไม่อยากรอนานอาจจะกลับบ้านไปก่อน
นะฮะ
แล้วเดี๋ยวเล่มตีกลับมาที่ร้าน
ใช่
เราจะส่งเอกสารตามไปให้ส่งไปรษณีย์ไปให้หรือจะแวะเข้ามารับก็ได้
ถูกต้องครับ
อันนี้เดี๋ยวค่อยคุยกันหลังไมค์
ใช่
เนาะแล้วก็คันนี้ที่กล้องบอกเมื่อกี้ 800,000
99,000 บาท
ใช่ซื้อสดก็ไม่มีแวต
ไม่มีแวตครับ
ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ประมาณ
15,000 บาทแค่นั้นเอง
15,000 บาทอ่ะ
ใช่ครับ
เห็นสีรถกันไปแล้วเดี๋ยวพามาดูยางนิดนึงเพราะว่าคันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมเขาใช้มาเขายังไม่ได้เปลี่ยนยางนะทางร้านก็เลยมาเปลี่ยนยางให้ใหม่แกะกล่องเลย ไม่แน่ใจสติกเกอร์เห็นไหม
เห็นอยู่
ขับวนในร้านนะคะสติกเกอร์ก็เลยมีหลุดไปบ้างเนาะเนี่ยก็ยังเหลือร่องรอย
ใช่ครับ
ตอนที่ยางใหม่มาแต่ดอกเนี่ยยังเต็มดอกไม่ช้ำเลยเพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนมาจริงๆแล้วก็อันนี้เดี๋ยวชี้ให้ดูปียางนิดนึง เมื่อกี้พี่หญิงเห็นอยู่นี่ ปียาง 2025 นะคะ
แบบนี้เลยชัดเจนครับ
เห็นชัดอยู่เนาะ แล้วก็ล้ออลอยก็เป็นสเปคเดิมโรงงานนั่นเองนะคะ
ตัวนี้เป็นล้อแม็กของ
อ๋อล้อแม็กแต่ง
แกนสตาร์เล็กใช่ไหมครับ
ใช่ปะแกนซาเล็กใช่ใช่ก็ว่าอยู่ทำไมแม็กมัน
อือฮึ
ดูแปลกๆลืมค่ะ
ใช่ครับ
ก็คือล้อแม็กเนี่ยไม่ใช่แม็กสเปคเดิมแต่ว่าเป็นแม็กฮุนไดแต่ว่าอัปเกรดมาให้เป็นแม็กของลายเดียวกับแกรนซาเล็ก
ใช่ ใช่ครับ แกนสตาร์เล็กใช่ครับ
อ่ะถ้าไม่เชื่อไหนๆแล้วเดี๋ยวพาไปดูคันนี้คันนี้เป็น
อ่ะ
Hyundai H1 11 ที่นั่งนะคะ
ใช่ครับ
ล้อแม็กลายนี้นะทุกคนจำลายแม็กไว้นะ
อือฮึ
เห็นชัดเนาะเดี๋ยวพาไปดูคันนี้คันนี้เป็นพรีเมียมแกรนซาเล็กพรีเมียมนะคะล้อแม็กลายเดียวกันเลยนี่
พรีเมียม
เห็นไหม
อืม
ก็คือคันเมื่อกี้เขาอัปเกรดซื้อแม็กตัวแพงมาใส่แล้วนะคะอันนี้ก็คือลายเดียวกับคันเมื่อสักครู่นี้เลย
อ่าใช่ครับ ลายเดียวกันเป๊ะ
นี่ให้ดูด้านหน้านิดนึงคันนี้เขาจะเป็นป้ายดำเห็นไหมคะพอเป็นป้ายดำเนี่ยจะมีเฉพาะรุ่นแกรนซาเล็กเท่านั้น
อ่าฮะ ใช่
อ่ะ เดี๋ยวเราพาวนไปดูคันเดิม
อันเดิมนะครับ
<laughs> เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะรีวิวพาชมคันนี้ให้เสร็จสรรพเลยนะคะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวพาวนรอบคันก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะได้พาเข้า พาดูด้านท้ายก่อนเลยนี่ไฟท้ายก็เป็นตัวใหม่หมดแล้วนะคะสีสวยรอบคันไม่ค่อยมีชนหนักไม่ค่อยมีพลิกคว่ำนะคะอ่ะพาดูด้านในเลยเนาะ คันนี้นะคะก็นอกจากได้ยางใหม่ได้แม็กแต่งเป็นของรุ่นแกรนซาเล็กแล้วนะคะภายในเบาะหนังเนี่ยก็อยู่ในสภาพดีมากๆเดี๋ยวก่อนที่จะพาไปสตาร์ทเครื่องแล้วก็ดูในส่วนของตัว เลขไมล์นะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตพาดูประตูนิดนึง
อืม
คือต้องบอกก่อนว่า Hyundai H1 ประตูเนี่ยคันนี้เขาไม่ได้ใส่ประตูไฟฟ้ามาก็จริงนะคะทุกคนแต่ประตูเนี่ยคือทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสียหมดเนาะอันเนี้ยรับรองว่าไม่รวนแน่นอน
ใช่ครับ
ไม่พังไม่ต้องกังวลเรื่องสลิงจะขาดไม่ต้องเสียเงินเปลี่ยนสลิงนะคะที่สำคัญประตูไม่หนักเนี่ยหญิงอ่ะเป็นผู้หญิงไม่ได้ออกกำลังกายข้อมือไม่ได้แข็งแรงเปิดมือเดียวได้สบายๆ
อืม อ่าฮะ โอ้ลื่นมาก
ประตูไม่หนักใช่
ใช่ครับ
เวลาปิดอ่ะอันนี้คือเลื่อนไปเลื่อนมาเห็นไหมมันไปตามมือเลยเห็นปะ
อือฮึใช่ครับ
เราไม่ได้แบบต้องใช้แรงเยอะนะคะเวลาหญิงปิด ใช้มือเดียวปิดได้เลย
โอ้โห
ไม่หนักเลย
ดีครับ
เปิดให้ดูอีกทีนึงดึงกึ๊กอ่ะเลื่อนเลย แค่นี้เอง
ครับ
จริงๆอ่ะถ้าใครที่ถ้าเป็นผู้ชายที่แรงเยอะๆอ่ะ เวลาเขาเรียกว่าอะไรเวลาผลักอ่ะ
อือฮึ
เขาจะมีแรงผลักมากกว่าผู้หญิงอยู่แล้ว แล้วอย่างหญิงอะหญิงไม่ได้ออกกำลังกายนะคะก็
ใช่ ครับ
ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อของข้อมืออะไรเงี้ยมันก็จะไม่เหมือนคนที่แข็งแรงกว่าใช่ไหม
อือฮึ ใช่ครับ
ขนาดหญิงอ่ะหญิงเป็นคนไม่ได้ออกกำลังกาย ไม่ได้เล่นกีฬาไม่ได้ทำอะไรเลย กินเสร็จถึงบ้านนอน
อือฮึ
หญิงยังเปิดหญิงยังรู้สึกเบาอ่ะ เนี่ยดูดิปิดทีเดียว
อ่าฮะ เบามาก
ใช่แล้วคือผลักนิดเดียวไปตามแรง
ดู ดูพี่หญิงเปิดนะดูเปิดปิดง่ายมาก
ง่ายจริงๆมันลื่นแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่คันนี้ใส่เป็นประตูไฟฟ้ามา
อืม
มันจะมีความหนืดด้วยมอเตอร์กับสลิง
อ่าฮะ อ่า
เวลาที่มอเตอร์กับสลิงมีปัญหาปุ๊บ
ครับ
ถึงแม้จะกดปิดสวิตช์นะคะ แต่ว่ามันก็จะยังหนืด เพราะว่ามันจะมีตัวสลิงดึงอยู่
อือฮึ อืม
มันจะมีความหนืด มันจะไม่ได้ลื่นแบบนี้นะ แต่พอคันนี้เป็นประตูเดิมๆเขาเนี่ย
ครับ
มันจะลื่น มันเปิดปิดง่าย
ครับ
แล้วคุณพี่จะใช้ 10 ปี 15 ปี 7 ปี 8 ปี
อือฮึ
รับรองว่าไม่ต้องไปเสียเงินซ่อมประตู
ใช่ครับ
เพราะว่ามันไม่ต้องมีสลิงไม่ต้องมีมอเตอร์นะคะ ก็ใช้เดิมๆอย่างเงี้ยดีคุ้ม ใช้ยาวๆอึดทน
อืม
ใครจะมาผลักประตูเราแรงแค่ไหนก็ไม่มีผลเลยนะคะ
อือฮึใช่ครับ
ส่วนถ้าใครใช้ประตูไฟฟ้าเนี่ยบางทีไปรับญาติพี่น้องไม่รู้เป็นประตูไฟฟ้า แล้วประตูไฟฟ้าบางทีเขาจะค่อยๆเลื่อน ค่อยๆเลื่อน
อ่า
ค่อยๆเลื่อนค่อยๆเลื่อน
ใช่ใช่
บางคนไม่รู้ใจร้อนเฮ้ยทำไมประตูมันชักไปดึง ไปดึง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 
ดึงไปรีบกระชากเขา
กระชากเลยสลิงไปเลย
ใช่ครับ
รับรองได้เสียเงินแน่ <laughs> แต่ว่าถ้าเราซื้อเป็นรถเราเองเราก็รู้ใช่ป่ะแต่ว่าบางทีคนอื่นมาขึ้นรถเราอ่ะเขาไม่รู้เขาไม่ได้รู้ใจรถเราอะไรเงี้ยมาแบบดึงฝืนประตูอะไรเงี้ยพังนะถ้าเป็นประตูที่เป็นไฟฟ้านะคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าทำเดิมๆเนี้ยก็ไม่ต้องกังวลเลยใช้สบายๆ
ครับ ได้
อ่ะเดี๋ยวเราจะพามาดูภายในกันต่อ แล้วก็เดี๋ยวจะพาดูในเรื่องของตัวเอกสารด้วย
นะ ได้ครับ
เดี๋ยวหญิงไปประตูฝั่งนี้ทิ้งไว้ให้เลยละกัน ช่วงรอหญิงเดินข้ามไปฝั่งโน้นเนาะ
ได้ครับเนาะ
พาดูภายใน
เดี๋ยวให้ดูภายในคร่าวๆนะครับนะตอนหลังนะครับ11ที่นั่งนะครับกว้างขวางมากนะครับนี่ เพดานแบบนี้สะอาดแบบนี้เลยนะครับแอร์ตอนหลังมี6จุดนะแต่มาพร้อมกับจอเพดานแบบนี้เลยนะครับ
ใช่
นะ
มา มืดเปล่าไม่รู้ ต้องเปิด แสงเห็นชัดไหม ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ครับ
สตาร์ทเครื่องมาแล้วนะคะ เครื่องดีเซล 2,500 ซีซี
ใช่ครับ
175 แรงม้านะคะ ประหยัดน้ำมัน ดูแลรักษาง่าย ถ้าเทียบในกลุ่มของรถตู้ที่เป็นแบบ 11 ที่นั่งเป็นรย2อะไรเงี้ยนะ
อือฮึ
คันนี้ถือว่าขับสนุกอัตราการเร่งดี
อือฮึ
แล้วก็ประหยัดน้ำมันเป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจเลยนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็เครื่องยนต์ไม่จุกจิกจริงๆ
อืม
คันนี้นอกจากยางใหม่แม็กเปลี่ยนใหม่แล้วนะคะ ก็จะมีใส่ทีวีจอกลางมาให้แล้วเนาะ
อ่า
แล้วก็แอร์ก็จะมีแต่ละจุดแต่ละจุดนะคะ เบาะที่นั่งเนี่ยก็สามารถหมุนได้ เดี๋ยวเราจะให้กล้องหมุนให้ดูอีกทีหนึ่ง
ได้ครับ
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะขออนุญาตพาดูด้านหน้า เบาะด้านหน้าเป็นทั้งหมดนะ ไม่ใช่เฉพาะด้านหน้า เป็นเบาะระบายอากาศนะคะ เป็นเบาะหนังรูหมดเลย ซึ่งเวลานั่งอ่ะมันจะไม่ร้อน แล้วก็ตรงนี้พนักพิงก็นั่งก็ได้หรือว่าถ้าไม่นั่งนะคะ วางมาเป็นแบบนี้ได้นะคะ ก็จะเป็นที่วางแก้วได้เลยเนาะ
ใช่ครับ
เหมือนฝนรีบมาฝนมาปะ
ใช่ฝนตกอยู่ครับด้านนอก
ไม่แน่ใจว่าเสียงซ่าแค่ไหนนะคะ งั้นเดี๋ยวหญิงจะขออนุญาตไปไวนิดนึงนะคะ แล้วก็หน้าจอเป็น Android นะคะแอร์เป็นอัตโนมัติให้ครบหมดแล้วเนาะ
ใช่ครับ
หน้าจอ Android ก็ใช้งานง่ายๆเลยเนาะมีกล้องถอยหลังมาให้เราด้วยเดี๋ยวขออนุญาตเข้าตัวกล้องถอยหลังให้ดูนะคะนี่ก็สวยงามนะคะ ก็ขับง่ายทัศนวิสัยดีนะคะพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันเหมือนกัน
มัลติฟังก์ชันใช่
แล้วก็คันนี้นะคะรถบ้านมือเดียวเช็คศูนย์นะคะ เลขไมล์แท้อยู่แค่ 99,000 กิโลเมตรนะคะ ดูแลรักษาง่าย
ใช่
ข้างในก็จะมีแบบเป็นลายไม้อะไรให้หมดเลยนะ นี่สวยงามนะคะ เดี๋ยวพาดูในอันนี้คือมุมมองของคนขับนะคะ เบาะนั่งไม่ได้จมเลย อันนี้ถ้าเทียบกับ ถ้ากล้องก็จะคือจะอยู่ในระดับสายตาหญิงเลย เห็นไหมว่าด้านหน้าจะขับง่ายเห็นไหม คือเวลานั่งอ่ะ ทัศนวิสัยมันจะดี ตัวเบาะมันจะไม่จมนะคะ แล้วก็ถึงจะบอกว่าคือคันนี้มันขับง่าย ผู้หญิงอย่างหญิงอะถึงแม้ไม่มีกล้องรอบคันแต่หญิงก็ขับได้ มันทัศนวิสัยมันโอเคอ่ะ
ใช่ครับเนาะเมื่อกี้กล้องแอบดู
พาดูเอกสารค่ะ
นะครับเอกสารนิดนึงนะครับก็จะเป็นพวกคู่มือการใช้งานนะครับแล้วสมุด
ค่ะ
book service นะครับที่เข้าศูนย์นะครับนี่
Book Service ค่ะ ใช่
เดี๋ยวให้ดูอันนี้เลยที่ประวัติเดิมนะครับที่
ค่ะ โอ้
ลูกค้าเดิมนะครับเจ้าของเดิมเข้าศูนย์มานะครับอันนี้นะครับและที่สำคัญล่าสุดนะครับทางร้านก็ได้
เข้าศูนย์ ค่ะ เข้าศูนย์ ค่ะ
ขับเข้าศูนย์ไปตรวจเช็คสภาพนะครับแล้วก็ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับใช้กันไปอีกยาวๆเลย
อ๋อคือไล่ของเหลว ไล่ของเหลวให้หมดแล้ว
ใช่ใช่นะครับเนาะ
นะคะ แล้วมีอะไรอีกไหมเอ่ย
นี่ เอกสารพวกนี้ชัดเจนใบห้อยคอ
ค่ะ ใบห้อยคอมาครบค่ะ
มาครบนะครับ เมื่อกี้แอบเห็นนี่พวกรีโมทนะครับของ หน้าจอทีวีด้านหลัง
ค่ะ
นะครับก็มีมาให้ครบ
ใช่แล้วคือหญิงแจ้งนิดนึงถ้าน้ำมันเครื่องเนี่ยจะต้องเปลี่ยนทุก
นะครับอันนี้ เนาะ
10,000 กิโลนะคะ
อือหือ
แต่เกียร์กับเฟืองท้ายเนี่ยโดยประมาณจะประมาณ 50,000 60,000 อะไรประมาณนี้ได้อยู่นะคะคร่าวๆ
50,000 นะครับประมาณ 50,000 กิโล คร่าว
ถ้าเฟืองท้ายเกียร์กับเฟืองท้ายจริงๆก็แนะนำให้ไปเปลี่ยนที่ศูนย์ก็ได้
ๆอือหือ ใช่เข้า Hyundai อ่ะ
ค่ะ
จะดีดีที่สุดนะครับ
น้ำมันมันจะตรงเบอร์เนาะ
ใช่ ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูเบาะหลังกันสักนิดนึง
อือฮึ
เดี๋ยวนะพี่หญิงเก็บใบห้อยคอให้ก่อน
ได้ครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะได้ท่านไหนอยู่ไกลนะคะ สามารถดูคลิปนี้ได้เลย เพราะว่าเราพยายามให้ดูทุกจุดละเอียดนะคะ
อือฮึ
ดูถึงการใช้งานอะไรเงี้ยทั้งหมดเนาะเผื่อว่าอยู่ไกลๆก็ได้ตัดสินใจได้ สวยงามภายใน
ใช่ครับวันนี
เดี๋ยวให้กล้องหมุนเบาะให้ดูนิดนึง
้แสงอาจจะมืดๆนิดนึงเพราะว่า
ฝนมา
ฝนมานะครับเนาะ
คือเบาะตัวหน้าเนี้ยค่ะเดี๋ยวจะทำการหมุนให้ดูเนาะว่ามันสามารถหมุนได้รอบทิศเลย
เบาะตัวนี้ ใช่นะครับ หมุนได้รอผิดถูกต้องครั่บก่อนอื่นจะต้องสลัด
ใช
เบาะตรงนี้ออกก่อนนะมันจะมี
ด้านล่าง
ด้านล่างตรงนี้นะครับเลื่อนไป
ค่ะ
เดี๋ยวพับเบาะนี้ก่อน พับเบาะอันนี้ลงมาก่อนนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้จะสลัดไปแล้ว นะครับ ก็หมุน
นี่
แบบนี้เลยนะครับ สามารถเข้าไปนั่ง นะครับแล้วก็บางคน
นั่งสบายเลย
นั่งตรงนี้แล้วนอนเอาเท้าวางไว้ตรงนี้ได้เลย
ค่ะ บางคนก็นั่งนับเลขกันนิดนึง
นะครับ ช่วยฝึกสมอง
ฝึกสมอง
แล้วและ
ยามเดินทาง
ใช่ครับ <laughs>
ค่ะก็อันเนี้ย
กว้างแบบนี้เลยนะครับ
ใช่เป็นความอเนกประสงค์นะคะของ Hyundai H-1 คันนี้
เบาะตัวนี้กับเบาะตัวนู้นสามารถ
หมุนได้
หมุนได้นะครับ
ค่ะ นี่สวยงาม
แบบนี้เลยครับ
คือมันมีความการใช้งานความอเนกประสงค์อ่ะค่อนข้างครอบคลุมนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือบอกเลยว่าใครหาอยู่แล้วคันนี้ปกติไม่เคยตั้งในราคานี้เลย
โอ้
899
ได้ในราคาพิเศษได้รถสภาพดีๆแบบนี้
ใช่ ใช
นะครับประวัติชัดเจน
่
เนาะเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้แล้วเรียบร้อย
ใช่ ค่ะ
อ๋อคันนี้เปลี่ยนฟิล์มมาให้แล้วรอบคัน
อ๋อ
ใช่เห็นฟิล์มสวยๆแบบนี้เฮียสั่งเปลี่ยนให้เลย
ฟิล์ม เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายให้ดูคร่าวๆนะคะก็คือได้ฟิล์มใหม่ฟิล์ม
นะครับ ใช่
ได้ฟิล์มใหม่ไปนะคะ
ใช่ครับ
ได้ฟิล์มใหม่ไปทั้งคันเลย แล้วก็ฟิล์มเฮียเขาก็เลือกเป็นแบบว่าที่กันความร้อนแล้วก็ไม่โปร่งใสจนเกินไปนะคะแต่ว่าเวลานั่งขับเนี่ยก็ไม่ได้ทึบเลยนะ
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวพาดูด้านท้าย
เนาะ ไปดูด้านท้ายนะเซ็นเซอร์มาให้รอบคันนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะได้พาดูห้องเครื่องค่ะ
Hyundai H-1 Elite นะครับ ไฟเบรกดวงที่3มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดู
อ่าฮะ
ไม่หนักนะครับพี่หญิงเบานะ
คือต้องบอกว่าฮุนไดเนี่ยทั้งฝาท้ายทั้งประตูถ้าไม่ใช่เป็นรุ่นที่มีมอเตอร์แบบที่เป็นมีประตูไฟฟ้ามาอะไรเงี้ยไม่หนักเลยนะคะ
เนี่ย
นี่ คือถ้าตัวรถเป็นสีเทานะทุกคนเห็นไหมข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นเทาแบบเทาเมทัลลิกนะคะแต่ว่าด้านในทั้งหมดนะไม่ได้เฉพาะด้านหลังอย่างเดียวนะคะเขาจะเป็นเทาแบบเทาด้าน
ฝาท้ายเบามาก เงา เผาด้าน
เทาแบบไม่ใช่แบบเมทัลลิกจ๋าเห็นไหมตรงสันตรงอะไรเงี้ยตรงหัวน็อตอะไรเงี้ยเนาะ
ครับ เดินลงเลยนะ ใช่ครับเนาะนี่
แล้วก็ถ้าตอนหลังถ้าใครแบบครอบครัวไม่ใหญ่ก็แนะนำให้ถอดเบาะออกนะคะ
ก็ ถอดเบาะแถวที่ 3
แถวที่สะนี่แถวนี้นะแถวข้างหน้าที่ชี้นี่นะคะ
นะครับ ใช่ครับ
แล้วก็ภายในห้องโดยสารอ่ะมันก็จะเลื่อนได้กว้างขึ้นเพราะว่าแถวหลังเนี่ยมันรางมันจะค่อนข้างยาวแต่แถวหน้าเนี่ยรางมันจะยาวมันจะแบบเขาเรียกว่าอะไรมันมีความ
ใช่
ยืดหยุ่นในการใช้งานห้องโดยสารที่ดีกว่า
ใช่แล้วก็ ใช่ครับ ใช่
ค่ะ
โอ้เบามากเลยอ่ะ
เบาก็ถึงบอก
<laughs> เบามากเลยพี่หญิง
ถ้าพี่หญิงบอกว่าเบานี่กล้องสบายอ่ะ
อืม สบายมากนะครับ
เพราะพี่หญิงเนี่ยเป็นประเภทที่อะไรนะเคยดูคลิปป้าที่ว่าแบบ
อืม
มีแฟนแล้วเปิดขวดน้ำไม่ออกอ่ะ
อ๋อ <laughs> แฟนทำเปิดให้
จริงๆมันไม่ได้แกล้งนะแต่ว่าเหมือนข้อมือเราไม่แข็งแรงอ่ะแล้วมันเปิดไม่ออกจริงๆ
อืม ได้ครับ อืม
ถ้าเวลาแฟนไม่อยู่ทำไงถ้าเปิดขวดน้ำไม่ออกไม่ซื้อกิน <laughs> สั้นๆแล้วก็กินอันที่มันเปิดได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคือปกติข้อมือหญิงเป็นคนข้อมือไม่แข็งแรงจริง
ไม่ใช่ อ่าฮะอืม
ถ้าบอกว่าเบาเนี่ยคือใครก็เบา
เบา
ถ้าหญิงบอกว่าเบาเนี่ยเพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยแข็งแรง
<laughs> นะ
อ่ะ
เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องกันต่อนะครับนะมา
ได้เลย
ที่ห้องเครื่องนะครับ
ค่ะ
เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ A2
ค่ะ
นะครับ175แรงม้า
ค่ะ
นะครับ
175แรงม้าแล้ว
175แรงม้านะครับเนอะแล้วก็นะหัวน็อตเดิมตะเข็บเดิมนะครับ
ค่ะ หัวน็อตเดิมตะเข็บเดิมหมดเลย
ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับคันนี้นะ
ค่ะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะคะนี่สวยงาม
สวยงามนะครับนะเครื่องยนต์เดินเป็น
ค่ะ
step เดียวนะเดี๋ยวฟังให้ฟังเสียงกันใกล้ๆนะครับนี่ เครื่องยนต์นิ่งนะครับโอเค เนาะ
เนี่ยด้านในเห็นไหมเมื่อกี้ที่หญิงบอกมันจะเป็นสีด้านกว่าข้างนอกเห็นไหมคะอันนี้คือรถเดิมๆแล้วก็เดี๋ยวให้ดูขอบด้านในอันนี้พวกรอยไม้กวาดอะไรแล้วก็ตัวของขอบตรงนี้มันก็จะเป็นแบบมันจะเป็นเทาแบบเทาไม่ใช่เทาเมทัลลิกนะคะ
อืม ใช่ครับ อืม อืม ใช่ครับ
เฉพาะสีเทาเนาะที่มันจะเห็นแบบสีมันจะเป็น
รอย อืม ใช่ครับอืม
สองชั้นก็คือสองชั้นในที่นี้ก็คือถ้าเป็นตะเข็บในจะไม่ใช่สีเมทัลลิกแต่ว่าถ้าเป็นตะเข็บนอกก็คือถ้าเป็นแบบสีตัวรถอะไรเงี้ยมันจะเป็นเทาแบบเทาเมทัลลิกแบบนี้นะคะก็ดูแลรักษาง่าย
อืม
สีเนี้ยดีไม่ล้างรถก็มองไม่เห็น
ใช่เป็นสีที่แบบ ดูแลง่ายมากพี่หญิง่
ใช
นะครับดูแลรักษาง่ายมากนะ
ใช่
กับคันนี้เลยนะครับ Hyundai H1 นะครับ
ค่ะ
2.5 Elite นะครับมาในปี 2019 แล้วนะครับคันนี้นะ
ค่ะคือต้องแจ้งก่อนว่าคันนี้ลายผลิตที่เกาหลีเป็นปี 18 แล้วก็ซื้อแล้วก็จดทะเบียนในปี 2019 ค่ะ
ได้โฉมหน้ากระจังหน้านอน ปี 18 นะครับ จดทะเบียนปี 2019นะครับ
ดอกเบี้ยกับยอดจ่ายก็เป็นปี 2019 แล้วก็ขายเป็นปี 2019 นะคะ
ใช่ครับ นะครับ
จ้ะ
นะครับแล้วก็
ได้สบายใจเพื่ออยู่ต่างจังหวัดเนาะ
อ๋อได้เลยนะครับส่วน ใครที่สนใจอยู่นะครับอยากได้รถคันนี้ได้เลยในราคาพิเศษนะครับราคานี้เราไม่เคยขายมาก่อนนะกับรถรุ่นนี้โฉมนี้นะครับวันนี้พิเศษให้เลยนะครับเพียงแค่ 899,000 บาทเท่านั้นนะครับซื้อสดกับเราไม่มีแวต 7% นะ
ใช่
ซื้อจัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนคร่าวๆแค่ 15,000 บาทแค่นั้นเองนะครับสู่งสุด
ใช
84 งวดนะครับ
เราต้องแจ้งนิดนึงว่ารุ่นเนี้ยป้ายแดงอ่ะ1.5 ล้านกว่านะ
อ๋อ
แล้วก็ตอนนี้คุณพี่ซื้อไปเนี่ยคุณพี่ซื้อได้ในราคาแค่800,000 กว่า
อ่าฮะ
แต่ว่าเราเปลี่ยนยางให้ใหม่เปลี่ยนแม็กใหม่แล้วแล้วก็เช็คศูนย์ให้แล้วแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายน้ำมันเครื่องอะไรให้ใหม่หมดแล้วด้วยเช่นกัน
เป็นยางใหม่ด้วย ใช่ครับ อ่าฮะ ใช่ครับฟิล์มก็ติดให้ใหม่เลย
ใช่
นะครับ
ค่ะ
ได้รถที่พร้อมใช้งาน
ก็ ใช่
นะ
ถ้าใครสนใจจะติดต่ เบอร์หญิงด้านล่างทักไลน์แอดด้านล่างก็ได้นะคะ
ใช่ครับ
หรือจะโทรหากล้องที่เบอร์
โทรหากล้องได้เลยนะคะที่เบอร์ 0621496359 นะครับ
ใช่ ค่ะ ก็ยังไงวันนี้หญิงกับก้องคงต้องขอตัวไปก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ
ใช่ครับ ครับวันนี้
บ๊ายบายค่ะ
ไป
สวัสดีค่ะ
ครับ